เอาพวกเราเชิญครับ ขอภาพหมู่หน่อยครับ แล้วตากล้องก็จะบอกกับพวกเราว่า ทุกคนเป๊ปซี่ ชีส ทั้งหมดนี้เป็นอุบายเพื่อให้พวกเรายิ้มให้สวย แต่ในงานทางวิชาการบอกไว้ว่ามีอีกคำหนึ่งครับ ที่จะทำให้รอยยิ้มดูผ่อนคลายและดูจริงใจมากกว่า คือคำว่ามันนี่ แต่ตรงคำว่านี่นั้นจะต้องค้างไว้สักระยะเวลาหนึ่ง ทุกอย่างจะออกมาสวยและดูดีมีความจริงใจมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราคงจะต้องหารูปนะของรอยยิ้มที่เราเลือกได้ว่าเหมาะกับเรา หรือยิ้มที่เราชอบที่สุด เราก็ต้องนำมาฝึกนะครับ เพราะการฝึกยิ้มจะทำให้เรายิ้มได้โดยอัตโนมัติ ยิ้มได้เรื่อยๆ และรอยยิ้มของเรานี่แหละครับ จะทำให้เราเปลี่ยนโลกอีกใบหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรา โลก และวันนี้ถ้าเราถามใจของเราว่าอยากจะมีชีวิตอยู่แบบไหน แน่นอนครับ ทุกคนอยากอยู่บนโลกของรอยยิ้มและความสุข ตัดสินใจยิ้มได้เลยครับ เพราะรอยยิ้มจะทำให้สมองตัดสินใจได้ตรงกับใจที่ปรารถนา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ